คุณผู้ชมคะช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวแบบนี้ค่ะรวมไปถึงในช่วงเดือนธันวาคมแบบนี้ด้วยซึ่งมีอากาศเย็นสบายเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะไปที่จังหวัดนครราชสีมากันหน่อยนะคะที่วังน้ำเขียวค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เชิญชวนคุณผู้ชมไปชมทุ่งดอกไม้อลังการมากๆเลยแล้วก็สวยงามมากๆซึ่งปลูกบนเนินเขากระจายไปรอบๆนะคะคือเต็มพื้นที่แบบจุใจที่วังน้ำเขียวด้วยจะเป็นอย่างไรนะคะสวยงามขนาดไหนไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ นายพงเทพมาลาชาสิงห์ค่ะท่านเป็นประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาออกมาเปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลวันหยุดก็คือวันนี้นะคะวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นวันหยุดยาวอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสกับโอโซนบริสุทธิ์อากาศบริสุทธิ์แล้วก็อากาศหนาวเย็นสบายที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาซึ่งในช่วงไฮซีซั่นฤดูหนาวส่งท้ายปลายปีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแหล่งเลยนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักอย่างเช่นที่ศูนย์การเรียนรู้ดอกไม้เมืองหนาวฟอราปาร์คขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะโอ้โหสวยงามมากๆมีทั้งสีแดงสีชมพูแล้วก็มีสีขาวด้วยสวยจังเลยคุณอั้นคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะเออเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่มีดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิดกำลังเบ่งบานนะคะอวดโฉมแข่งกันรอนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสความสวยงามละลานตาแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกบันทึกความทรงจำซึ่งที่ฟอราปาร์คได้มีการเนรมิตพื้นที่เป็นทุ่งดอกไม้สดใสเนี่ยนะคะด้านนี้ก็จะมีสีเหลืองสีส้มสีแดงด้วยนะคะมีหลายสีสันมากๆเลยทีเดียวค่ะเขาบอกว่านะคะมีการรวบรวมนะคะดอกไม้นานาพันธุ์หลากหลายชนิดมาตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงามอลังการมากๆมีทุ่งดอกกุหลาบอังกฤษมากกว่าสามร้อยสายพันธุ์และยังมีดอกไม้หายากที่สามารถเพาะพันธุ์ได้เองเฉพาะที่อำเภอวังน้ำเขียวเท่านั้นน่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของสภาพดินด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะมีพันธุ์ดอกไม้นะคะมีจุดชมวิวแบบสามร้อยหกสิบองศานักท่องเที่ยวก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์ทุ่งดอกไม้ที่ปลูกบนเนินเขากระจายไปรอบๆเต็มพื้นที่แบบจุใจแล้วก็มีลานสนามเด็กเล่นท่ามกลางธรรมชาติเปิดให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆหนูๆมาวิ่งเล่นได้เลยชมดอกไม้ถ่ายรูปกันให้ได้สัมผัสธรรมชาติแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจไปในคราวเดียวกันแล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวไปด้วยค่ะ
ครับ
ในส่วนของไฮไลท์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวในช่วง high season นี้ ก็คือกิจกรรม เจ็ด มหัศจรรย์ งานศิลป์ดินแดนแห่งความสุข โดยนักท่องเที่ยวจะได้พบกับศิลปะจากธรรมชาติ ดอกไม้ที่งดงาม มีผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ ออกมาบินวาดลวดลายโชว์ความงดงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งมหัศจรรย์ที่หนึ่งเป็นการจำลอง Rain Forest ป่าฝนเขตร้อน ชมฝูงผีเสื้อมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัว และมี ยี่สิบเจ็ด สายพันธุ์โบยบินกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ในส่วนของมหัศจรรย์ที่สองเป็นกำแพงดอกไม้เมืองหนาว สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ภูเขานะคะ อย่างตระการตา มหัศจรรย์ที่สามเนี่ยเป็นสีสันประติมากรรมดอกไม้เต้นระบำ โดยศิลปินเกาหลีที่สวยสดงดงามตามากๆ มหัศจรรย์ที่สี่จะได้พบกับธรรมชาติสนามหญ้าเขียวขจี รายล้อมด้วยดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์สีสันสดใสพริ้วไหวล้อไปตามสายลม เหมาะสำหรับการถ่ายรูปเช็คอินค่ะ มหัศจรรย์ที่ห้าคือโรสคาเฟ่สำหรับสาวกสายคาเฟ่ต้องห้ามพลาดเลย เขาบอกว่าคาเฟ่อยู่ท่ามกลางทุ่งดอกกุหลาบอังกฤษมากถึงนะคะ สองหมื่น ต้น และมี สามร้อย สายพันธุ์ด้วยกัน ส่วนมหัศจรรย์ที่หกเป็นสนามเด็กเล่นกลางธรรมชาติ ช่วยปลดล็อกจินตนาการเสริมสร้างทักษะให้เด็กๆคุ้นเคย เข้าถึงธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้น และมหัศจรรย์ที่เจ็ดเป็นอีกหนึ่งมหัศจรรย์สุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นแคมปิ้งโอโซน
ครับ
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สัมผัสอากาศหนาว เย็นสบาย นอนชมดาว ยามค่ำคืน แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวค่ะคุณอั้น
โอ้โฮ
ออเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศ และธรรมชาติที่งดงามในอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดโคราชนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่ไม่รู้จะไปที่ไหนดีอยากไปถ่ายรูปสวยๆ ชมดอกไม้แล้วก็นะคะเก็บบรรยากาศอากาศหนาวเย็นแบบนี้แนะนำไปที่ฟอร่าพาร์คได้เลยค่ะ
ครับ สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอาจจะไปไม่ทัน
ค่ะ
อาจจะรอในโอกาสต่อไปเป็นสัปดาห์หน้าก็ได้
อ๋อ ได้ค่ะ
สัปดาห์หน้าก็คือเป็นวันหยุดในช่วงวันรัฐธรรมนูญ
ใช
นี่นะครับคุณผู้ชมอ่ะใครที่อยากไปก็วางแผนกันเอาไว้ให้ดี
่
จริงๆเนี่ยผมนะฮะตอนแรกนี้ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าเอ๊ะจะไปเที่ยวที่ฟอร่าพาร์ควังน้ำเขียวที่โคราชดี
ค่ะ อา
หรือว่าจะไปที่นะครับจังหวัดพิษณุโลกที่ตำบลท่าโพ
ค่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เมื่อสักครู่นี่นะครับแต่ว่าตอนนี้พอดูภาพข่าวแล้วขออนุญาตนะครับก็คือแอบปันใจมาที่ฟอร่าพาร์คนะฮะแล้วก็ผมเนี่ยลองเช็คระยะทางจาก
ค่ะ อา
Google Map นี่นะครับคุณผู้ชม ถ้าจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราไปเนี่ยก็ระยะทางประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทางประมาณ
ค่ะ
สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาที
เออ
อันนี้ในกรณีที่ไม่แวะไม่จอดไม่หยุดพัก
<chuckles> ค่ะ
หรือว่าอาจจะตีไปกลมๆ น่าจะประมาณ สี่ ชั่วโมงได้
ใช
นะครั่บ ขึ้นอยู่กับความเร็วในการขับรถนี่นะครับ
อืม
สวยงามจริงๆ ใครที่ชอบแบบนี้นะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจจริงๆครับ